โอ้ยพากันเฮ็ดหยังขึ้นหลายแต่บาดเนี่ย
พาไปหาเมียได้พอก็บอกไปเถอะละ
พากันเฮ็ดหยังเนาะมาหลายแต่เนาะบาดนี้เนาะ
พอก็สิบอกครับเลขาบอกครับพ่อนะคะ
สร้างว่ามีผู้สาวงามๆหลงมาแถวนี้แท้กูสิจับเบิ่งว่ะ
ครับแม่
พูดอ่ะพระเอกนางเอกนั่งกันสนั่นเสนียงเลย
รับปากกระสวนขึ้นก็ได้ จังซี่นะ
มันยังคือหน้าบูดได้ลูกสาวข่อย
พอดีก็เว้าจบก็สิมีนาง12 ตาบอดกูกันออกมาเรียงรายเลย
ฮัลโหล ลูกเพลงทำไมหน้าบูดจังเลย
นั่นล่ะ
โอ้ยโอ้ยผู้สาวผู้สาว
จ้าเป็นใครสิลูก
ถือเป็นโอกาสดีแล้ว
อ๋อปวดแขน
อาจารย์ตุ่มอาจจะว่าจังสั่นพอสิบอกอยากได้ผู้ใดเลือกครูเอาเลยเอาพอสินับ1
นี่ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสคือจังหมิวเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใส
ถึง 3จับเอาเด้อ
อันนี้เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วนี่ก็เยี่ยมแล้วโอเคเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว
หนึ่งสองสาม 11คนจับเอาเบิดแล้วผู้งามเหลือ
เลือกครูเลย
อู้
ไว้ผู้นี้ว่าท่านหมูกับผู้นั้น
เนี่ย
แล้วสุดท้าย
เอาใหม่สิ
ใช่ไหม
หมู
ขึ้นไข่แม็กจังคอย
เด้ง
เอาพิเศษสมรสกัน
ตัว
ประมาณนี้
ประมาณ
แล้ว
เอาโอเคครับบัดนี้
นี้
ไปค่ะ
เอา พอสิบอกสุวังมาเสียละพี่โตเรียนถือกล้องน้ำ
กำลังซ้อมเต้นกันอยู่จ้าน้อง คู่แฝด แฝดสาม แฝดสี่ค่ะแฝดสี่ค่ะโอเค เพลงมิว
เอาโอเคมา
เนอเนอเนเน็ต
เดี๋ยวตัวครับ
เนเน็ตเนอเนอเนอเนเน็ต
เอาทุกคนเด้อบัดนี้เนาะนะครับศิลปินนักแสดงทุกคนก็ถือว่าที่คุยมาตั้งแต่ฉากแรกจนฮอด
สวัสดีค่ะ นางเอกไหม วาย อรชรนวดเล่น
ฉากสุดท้าย
เขาให้เล่นเป็นอะไรเนี่ย
มือแรงหลังจากช่วงพักยกเด้อหลังจาก
อุบไปก่อนอุบไปก่อนเขาเล่นไปเลยอุบไปก่อนนะ
คู่เพิ่น
อรชรออดแอนอุบไปก่อนนี
คู่เพิ่นซ้อมแดนเซอร์เสร็จก็จะเป็นคิวของเรา
่อรชร เอามายังหาเหาให้กันที่สองเฮาเลย
นะครับ
หาเหาว่ะ
บริหารเวลาให้ดีผมจะขอซ้อมสองรอบ
อ๋อลิงน้อยหาเหา
นะครับขอซ้อมสองรอบอันนี้ฮู้จักโครงสร้างเรื่องบ่แล้ว
ลิงน้อยไพลินหาเหา
ถ้าคืออย่างเดียวคือจังหวะนิดนึง
หาเหาเนี่ยบ่เป็นไหนหาผมงอกนี่
แล้วก็มือแรง
คิดอยู่มันต้องคิดเด้
อาจารย์แม็กกี้รบกวนเอาเศร้าดนตรีคีย์บอร์ดอิเล็กโทรนมานำเด้อ
ว่าท่านเอาบ้านนั้นเด้ จ้าน้องไฮน้องไพลินนะคะ
นะครับมาไว้เพราะว่าสิได้เหมือนช่วงออกมาน่ะเดี๋ยวมันสิมีเสียงน้องเขาแทน
สองเอ้ยน้องเพิ่น
ช่วงจะออกมาเข้าใจเนาะ
ครับ
อุ้ย
คือเอา standby
โอ๊ย
เอ้ย
พิธีกร
ส้นสาย
เออพออุเทนกับ standby ในเรื่องเล่าของฉาก
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ซ้องเอื้อยน้องคือกัน
สองไอ้น้องใส่เอ้ย
ตามที่ว่าไปแหละ
อันนี้เอื้อย
หลังจากจบตรงนี้
ใส่น้อง
อันนี้น้อง
แล้วเดี๋ยวคุยกับอซอผมจะนั่งคุยกันว่า
ว้าย น้องจะได้มาใหญ่แท้
โอเคประมาณใดมาคุยกัน
น้องจะได้มาใหญ่แท้
กับทีมตลกที่จะนำ
น้องกินลาย
โอ
เสนอเรื่อง เพราะ
เอื้
้
ว่า
อยหักลายเอ้ย
บ้า
ให้แต่น้องกิน
บุคลากรในการแสดงจะเป็นตัวตาม
ขี่บ่กินนั่น
กินบ่ขี้
นะครับแต่ละคน
โอ้ยสะพ่อแม่นเด้อบ่ได้เรื่องอยู่กินบ่ขี่
นี่หลายคนหลายท่าน นี่คือเรื่องเล่าของการแสดงในไรนี้ก็
สายส้นสายสดิ่ง
ถือว่าตอนนี้บ่าย 3 กว่าแล้วก็จะได้เวลากู้เพิ่นจะ
กับสร้างน้อย 140 โล
ค่ะแม่นแล้วค่ะ
ขึ้นมาใส่
สิเป็นตัวไหนมารอลุ้นเบิ่ง
สถานที่ตรงนี้เข้า
แม่นค่ะ
ล่ำเรื่อง
กลับไป
นาง12 13 14 15 16
เตรียมความพร้อมขอบคุณทุกคนเด้อเอาขอบคุณหลายๆ
แมนค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
นะครับโอเคแล้ว
เอาแล้วล่ะติ
เอาแล้วแล้วครับ
เอาคือแล้วไว้เถอะ
เอาทีนี้นะครับมันจะมีช่วงฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้ ช่วงโชว์พิเศษ
แล้ว
ลำเพลินนะครับผมขอความร่วมมือทุกคนด้วย
ฝากพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาสิได้
จะมีกอง จะได้ซ้อมลำเพลินสดๆแล้วก็จะได้ซ้อม
เฮ็ด EP นี่แล้ว EP หน้าสิได้เฮ็ดบ่บุเพราะว่ามันใกล้สิเปิดวง
นะครับโชว์พิเศษ
แมนค่ะมัน
แล้วเนาะ
ที่คิดไว้
จ่อแล้ว
จะเป็น EP นี่
แล้วก็
ค่ะ
อาจจะเป็น EP สุดท้าย
ในเต้ยลานะครับจะมี
ของฤดูกาลนี้
วัน
ฝากพี่น้อง
แล้วก็
วันนี้ก็จะมี
ติดตามเด้อให้กำลัง
เนาะ
เต้ยลา
ใจหลายๆด้วยนะคะพี่น้อง
แมน
แล้วก็จะมีช่วง
ค่ะเต็มที่ค่ะเต็มที่เอา
กลุ่มเปิด
เอาหมูเด้ง
นะครับที่คือศิลปินได้ออกมาร้องเพลงเดี๋ยวพ่อจะฟิกไว้
หมูเด้งครับครับสวัสดีครับหมูเด้ง หมูเด้งเข้ามาป่ะครับ
นะครับ ในไลน์นี้
อันนี้หมูเด้งครับอันนี้หมูยังครับเนี่ย
นะครับก็ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมหมดทุกคนนะครับในการร้องในการแสดง
บ่ กินบ่ทัน
ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วย
อันนั้นหมูเด้งอันนี้หมูพะโล้ครับ
นะครับโอเคนะครับ
ป้าดโถขาหมูเยอรมันตัวนี้
สอนรักกันมาคืออึ่งโค้ง
เอามาคือแท้
คือหยัง
หมูเด้งซ่อนหมูพะโล้
คือว่ามันคืออึ่งเผาโค้งกันมา
แม่นบ่
นี่แหละเขา
เอาแม่นคือแตกส่วนรถบัดนี่ ห้อยมาพระเป็นตาญาติแตกเบิ่นๆเลย
อย่าเป่าใครเด้อ
เอาสวัสดกันไหมดูว่าขันวัดใส่ล่ะ
สวัสดีครับไปกระดู
ปาดขณะนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ระหว่าง
อย่าเป่าใคร
ออกแล้วแม่เขาบอกให้ออกแล้วออกแล้วแม่ เอาไว้ ขณะนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของเขียดอีโมและก็เขียดอีเอ เขียดขาคำมาไงไม่รู้
คนบ่ตุก
มื่อนี้เฮากะมาซ้อมนะครับพี่น้องนะขออนุญาตบาดคำเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งจะคลิปก่อนเด้อนะครับ ซ้อมอันภาคพิสดารภาคพิเศษนั่ง12เอาต่อกันไปแล้วทั้งนี้ไปใส่มาเลย แม่กี้แม่กี้แม่กี้เอ้ยแม่กี้เอ้ย
ยังละลอยลอย ยังขับพี่ลอย
ว่าตายตายตาย จานแม่กี้ก็จะได้เล่นเรื่องนั่ง12กันนะพี่น้อง
เพื่อนยังไงคอยเล่นคอยละเงินใจไม่รู้ว่าสิได้เป็นตัวใดได้ไหม
นะครับ
เฮ้ยตอนนั้นเนี่ยตอนจุดไฟ
เออเขาสิมัดใส่หางผมไฟดิ
อันนั้นมันผาแดงน้ำอ้ว
โอ้ยพ่อแม่นนั่งไอ กันไอไหลก็บ่ดีเด้อกินยาแก้ไอนะ เฮ้ยไปหาพักผ่อนตามอัธยาศัย ตอนนี้ก็ ลูกๆน้องๆซ้อมสวัสดีค่ะพระเอกบอม หลายๆท่านนะครับขึ้นมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน วันนี้ก็จะได้ ซ้อมรันสคริปต์ลำแล้วก็สคริปต์การเต้น เทิงเวทีแค่ไหนมันล่มดีพี่น้องนะครับอากาศดี บ่คืออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างเนี่ยมันสิเป็น ฮ้อนๆเอาๆแน่อยู่เทิงเป็นมันสูงมันก็เลยเย็น ไปแล้วต่อด่ากันไปแล้วสองพระเอกอ่ะ <laughs> มาเด้อจังไรมาซ้อมเด้อ
สวัสดีครับผม
ไปเลยครับจันเฉิน
นาย12ครับ
นะ
นาย12
นั่ง12กับนาย12อะไรจะไปก็กันมาลองเบิ่ง
แมนครับ
อีพี่นี่ล่ะ
พี่น้องขอบกลุ่มปิดเลยครับมื้ออื่นนี่พบพอกันอย่างแน่นอน119คะแนนเท่านั้น
มื้ออื่นติ
แม่น
วันเสาร์
แม่นวันเสาร์
เอ้าวันนี้วันหยัง
มื้อนี้วันศุกร์
ศุกร์แล้วเหรอ
ศุกร์แล้วพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ย
พี่น้องขอบกลุ่มปิดเลยครับผม
มื้ออื่นพะนะ
พรุ่งนี้นาง12นะครับล้อหลุนมาสิเดเป็นล่ำเป็นตัวใดคู่กับผู้ใดนางเอกพระเอก
ว้าย
มวนกุ๊บ
โอเคเอาว่ากันไปสั
ครับผม
มื้ออื่นมื้ออื่น
พบพอกันพี่น้องครับ
ครับ
พี่เจ็บปะ
มื้ออื่นมื้ออื่นพะนะว่า ข่อยบ่ทันฮู้เลยว่าล่ำมื้ออื่นแหมข่อยยังเสยตุยอยู่ มาได้แท้มื้ออื่นบ่นี่
แม่บ่ได้จำก่อนล่ำท่าน
โอ้ยตายเลยบ่ทันได้ทองเลย นี่ล่ะ
ชาติได้รับน้ำเขาติบัดนี้
นี่ล่ะจัดจูดบัดนี่ ข่อยก็สิได้ล่ำอยู่ตอนนึงอยู่บ่ใช่ไหม
แต่ว่าก่อนนั้น12ได้รับ
ว่าจะได้ไม่เหสีของข้า
แต่ว่าอันนี้นะ
เออจะปากจะปากให้พี่น้องเบิ่งมื้ออื่น
ซ้อมเต้นแล้วๆนี่ซ้อมเต้นต่อแล้วก็ไปซ้อมขึ้นฉาก ต่อ
น่ามาสอบน้าพ่อตัวอีกน้องตดต้องสู้ได้อยู่แล้วน้องตดไม่ธรรมดา
เรื่องตดครับ
น้องตดไงน้องตดเล่าเสยเนยสีมณีเด้งสายาเพิ่น ฉายาเพิ่นน้องตดละเสย
ฤาษีคือสมหวังเนาะ
สมหวัง อย่าปากดัง พี่น้องสิฮู้นำ แต่ว่า
ถ้าเบิ่งว่าสิสมหวังแบบไหน
ข่อยสิถูขี้ไคออกมาทีละตัวไหม ให้มาเป็นแม่ออกคำไหม
ปิ้งปิ้ง
เออ ถูขี้ไคแล้วมาตูเป็นตัวละตัวทีละตัว
ฉากนี้ลูกก็สิสมหวังคือกัน
เอาจักห้าหกตัว สมหวังยัง
ดูสิลวนลามกับคักเลยเหรอวะ
เอาเลย
โอกาสแล้ว โอ้ย มาถืกใจ
นั่นละ เล่นหำแมนเลย
โดนแท้ เตรียมตัวโลด
เออ
พระเอก
ถืกใจได้แล้ว นาง 12 มาทางนาง 12 เนี่ย
ถืกใจครับ
เอา โอเค เอาฝากพี่น้องป้องปายครับด้วยครับเด้อ ซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้องครับ มื้ออื่นแล้ว มื้ออื่นแล้ว มื้องานนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดอีกรอบหนึ่ง บัตรราคา 119 คะแนนนะครับพี่น้องนะครับ น้องเนยกับน้องสลิงบ่ทันมีมาลัย น้องหลอยก็บ่ทันมีคือกันล่ะ หน้าลาเป่งเซ็งอยู่เนี่ย
น้องไอ้ก็บ่ทันมีนะจ๊ะ
โอ้ย ยังว่าเฮ็ดจังได๋สิดี
น้องใหม่
เออ น้องใหม่ในวงการ เอาว่ากันไป สู้กันไป แต่ก็สวดนี้เบิดละบาด หากินข้าวกินน้ำบ่ ซ้อมไปแล้วรอบนึงบ่ว่างั้น <laughs> อ่ะ ตอนนี้ครูสอนเต้นก็มาแล้วนะครับ กำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิพาซ้อมเต้น ได้ๆๆๆ เฮ็ดหยังนี่สองคนเนี่ย จีบกันติเนี่ย โอ้ย เล่าความหลังติ ไปไสล่ะ เล่าความหลังกันติ รถออก เล่าความหลังใช่ไหมเนี่ย
หมายถึงว่าสิเฮ็ดคลิปมิวสิกเพลง
<laughs> กำลังเล่าความหลังกันอยู่นะครับ เอาเลยจ้า โอ้ หวานแล้วเนาะวันนี้เนาะ กินของหวานละหวานเลย ออกก็เลยหวานเลย ออกวันนี้ เอ้ย น้ำทายกันดีเนาะ เออ เอา โอเค คลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมครับ พรุ่งนี้กำลังใจด้วยนะครับ